จักรวาลหน้าเด็กต้องมีสองสิ่งนี้ที่อยู่ในบ้าน สิ่งแรกเลยวันนี้เป็นวันจัดไข่อีกแล้ว ถ้าใครตามคลิปพี่ดาด้าจะรู้ว่าพี่ดาด้าจัดไข่เกือบทุกสัปดาห์ แปดฟองในถ้วยทองก่อนนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้ครบนะคะ สี่แล้ว หก แปด นะ โอเค เพื่อความโชคดี แหมแล้วก็วันนี้ไข่เบอร์ศูนย์นะ เพราะว่าเราทานแบบวันละ สามถึงสี่ ฟองนะคะ การทานไข่จะทำให้เราไม่อยากกินน้ำตาล แล้วก็ทำให้มีโปรตีนที่ครบถ้วน เพราะร่างกายต้องการโปรตีนนะคะอ่ะก็ไม่กระตุ้นอินซูลินทำให้เราไม่อยากกินหวานและก็แป้งนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยโปรตีนรู้อยู่แล้วนะ อืมมันก็จะไปสร้างแล้วก็ทำให้เรานะคะ ดูอ่อนวัยลงด้วย อย่าลืมนะ ไข่ไม่ต้องทอดนะ ได้แล้วจ้า อีกอย่างหนึ่งคือน้ำสิคะ นี่พี่ดาสอนตลอดนะ ดื่มน้ำวันละสามลิตร ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตร สองขวดนี้ สาม ลิตร อุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ ดื่มเลยตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นมา ส่วนไข่วันละ สามถึงสี่ ฟอง ถ้าฟองที่ห้าอาจจะเอาไข่แดงออกไปนะคะ วันนี้ได้ แลบโอกาจูมานะคะ คือจะมาสแกนว่าข้างในมีอะไรบ้าง แป้งไม่ค่อยทานค่ะ ส่วนน้ำอันนี้ก็จะดมๆดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขามีหลากหลายมากก็เลยคิดว่าเราจะต้องศึกษาแล้วว่าเขาใส่อะไรข้างในบ้าง และเดี๋ยวเราจะต้มไข่เพิ่มทานกับผักนะที่เขาให้มา เนี่ยวิธีการทานก็คือไม่ว่าคุณจะทานอาหารอะไร พยายามเอาไข่เข้าไปแทรกในเมนูนั้นๆนะคะ ให้ได้ครบถ้วนในแต่ละวัน เพราะนี่ ห้าสิบสอง ขวบ ดูผิวหน้าสิคะ ของใช้ของพี่ดาด้าหรือว่าสกินแคร์อยู่หน้าช่องเลยนะ ได้แบบนี้ กินไข่ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำวันละสามลิตร สองอย่างนี้จักรวาลหน้าเด็ก เขาฝากมาบอก ทำเลย จักรวาล